ผู้ชมคะตามติดกันเรื่องของการจัดเก็บเงินส่วยวินจักรยานยนต์นี่แหละค่ะเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่ามีผู้ที่เดือดร้อนเข้ามาร้องเรียนกับทีมข่าวค่ะโดยระบุเลยนะคะว่าจะต้องจ่ายเงินนี่หนึ่งเดือนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทบอกเลยค่ะว่าทุกวันที่ห้าของเดือนต้องจ่ายค่าเสื้อวินแปดร้อยบาททุกวันที่สิบห้าจ่ายค่าประกันอุบัติเหตุหนึ่งร้อยบาทและยี่สิบห้าก็ต้องจ่ายค่าวินอีกแปดร้อยคือรวมหนึ่งเดือนนี่จ่าย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะที่ผ่านมาก็ไปร้องเรียนหลายหน่วยงานแล้วแต่ปรากฏว่าไม่มีการช่วยเหลือค่ะวินที่ว่านี่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์และก็วินหมู่บ้านบัวทองนะคะชวนคุณผู้ชมไปฟังเสียงของผู้ที่มาร้องเรียนกันค่ะ
ก็คือสมัยเมื่อก่อนนะพี่ประมาณสักสี่ปีห้าปีขึ้นหลังผมจ่ายแค่เดือนละพันสามนะรวมเบ็ดเสร็จเลยอ่ะต่อเดือน ทีนี้พอพอมีข่าวว่ารถไฟฟ้ามาแล้วก็เซ็นทรัลมาปุ๊บ เขาก็เลยขึ้นเป็นพันเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละศูนย์โรงเรียน แต่ เขารับเรื่องมาแล้วมันก็เงียบ เขาบอกว่าเขาส่งเรื่องเข้าขนส่งแล้วนี่ขนส่งก็เงียบ ผมไม่รู้จะทำไง ถ้า อีกสองเดือนเนี่ยก็ครบปีหนึ่งพอดีอ่ะ
ค่ะนี่คือเสียงของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้เราออกอากาศในช่วงข่าวล่าความจริงไปแล้วเมื่อคืนวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้ค่ะที่ทางรองโฆษกตำรวจพันตำรวจเอกกฤษณะ พัฒนเจริญนะคะชี้แจงบอกว่าล่าสุดนี้ได้ลงพื้นที่ร่วมกันกับทั้งทหารฝ่ายปกครองไปตรวจสอบวินทั้งสองแห่งค่ะพบข้อมูลที่ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่การเก็บสวยจากผู้มีอิทธิพลแต่ว่าเป็นการเก็บเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายภายในวินค่ะข้อมูลนี้เจ้าหน้าที่ได้จากการเรียกหัวหน้าวินกรรมการสมาชิกในวินมาสอบปากคำสิบรายนะคะซึ่งเบื้องต้นให้การบอกว่าไม่มีผู้มีอิทธิพลหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาเก็บเงินแต่อย่างใดแต่มีรูปแบบเป็นคณะกรรมการวินเอามาใช้เป็นค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าเช่าที่ค่าน้ำดื่มค่าไฟฟ้ารวมถึงค่าใช้จ่ายกรณีที่มีสมาชิกในวินเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บค่ะและทั้งหมดนี้เป็นความสมัครใจของสมาชิกเองไม่มีการบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ค่ะเปิดดูค่าใช้จ่ายของแต่ละวินที่เข้ามาร้องเรียนกันหน่อยไปดูวินหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์คุณผู้ชมคือมีสมาชิกในวินทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคันปรากฏว่ามีการเก็บเงินรูปแบบของคณะกรรมการวินเป็นค่าบริหารจัดการวินโดยสมัครใจมิได้บังคับขู่เข็นนี่นะคะแปดร้อยบาทต่อเดือนแล้วจัดเก็บได้ประมาณหกสิบคันบวกลบคูณหารแล้วนี่ก็ได้ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะเขาบอกเลยนะคะว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น บาทที่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่ หน หมื่นห้าพัน บาท เป็นค่าไฟฟ้า หนึ่งพัน บาท เป็นค่าน้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังน้ำแข็ง แปดพัน บาท ที่เหลือจะเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือสมาชิกบาดเจ็บ เฉลี่ยนี่จะมีการบาดเจ็บเดือนละประมาณ สี่ ราย รายละประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท รวมกันนี่ก็ สองหมื่น ตรงนี้ และก็มีเงินช่วยเหลือกิจกรรมในหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์อีกนะคะ นี่เป็นคำชี้แจงที่ตำรวจบอกว่าไปพูดคุยกับหัวหน้าวินกรรมการวิน แล้วได้รับการไล่เรียงชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ค่ะไปดูอีกหมู่บ้านคุณผู้ชมคราวนี้เป็นวินของหมู่บ้านบัวทองนะคะมีจำนวนสมาชิก สองร้อยสามสิบสาม คันจัดเก็บเงินค่าบริหารจัดการวินโดยสมัครใจค่ะเก็บได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คันรวมเงินแล้ว แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทนำไปใช้เป็นค่าบริหารจัดการก็คือค่าเช่าที่ สิบ จุด จุดละ สามพัน บาทรวมแล้ว สามหมื่น บาทต่อเดือนมีค่าเครื่องดื่มวันละ หนึ่งร้อย บาทต่อจุดรวมประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนยังไม่นับเงินกองกลางสำหรับชดเชยดูแลกรณีที่ต้องใช้สำหรับอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือว่ารักษาพยาบาลนะคะสำหรับสมาชิกวินค่าใช้จ่ายรวมแล้วประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนด้วยกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราตามติดความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าผู้ที่ร้องเรียนก็บอกว่าเดือดร้อนจริงๆ มีการเก็บสวยจริงๆ ทุกเดือนต้องจ่าย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจริงๆ แต่ฝั่งตำรวจบอกว่าตอนนี้สอบถามหัวหน้าวินกรรมการวินบอกไม่มีการเก็บสวย
ค่ะ
คงต้องรอข้อมูลในเชิงลึกจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสุดท้ายแล้วใครเดือดร้อนเงินที่เก็บไปใช้บริหารจัดการถูกต้องขนาดไหน
ค่ะ